หลายๆท่านน่าจะรู้จักกับหลวงพ่อไปวัดกำแพงฮะ
ครับ เพราะฉะนั้นนะครับถ้าพร้อมแล้วนะฮะเราไปมูกันกับหลวงพ่อไปนะครับวัดกำแพงกันเลยครับ
วัตถุมงคลของหลวงพ่อไปล่มีความนิยมและได้รับความเคารพจากผู้ที่บูชา และวันนี้รายการคชาภาพาไปมูก็ได้รับเกียรติจากลูกศิษย์ลูกหาที่ศรัทธาในหลวงพ่อไปล่มาเล่าเรื่องราวปาฏิหาริย์เกี่ยวกับหลวงพ่อไปล่และวัตถุมงคลของท่านในวันนี้ด้วย
ก็ไปผิดใจกับอีกกลุ่มหนึ่งก็พกปืนกันไปทุกคนลงก็ยิงแบบในหนังเลยแต่เขาวางแผนดักยิงเราอยู่แล้ว มันเป็นซอยสี่แยกก็วิ่งขึ้นรถมาเราก็บอกคนขับเราน้องเราออกเลยออกเลยลูกเราหมดแล้ว พอจะไม่ทันออกเลยเขายิงอัดเข้าในกระจกหมดเลย ดูมันมีมันมีอยู่นัดหนึ่งรูประตูเนี่ยรูใหญ่มากแล้วผมผมมองไปหาขาตัวเองคือกางเกงทะลุไปแล้ว มันบอกเปิดเลยเปิดเลยให้รู้เลยแต่ขาชาเลือดแต่พอดึงขึ้นมาเนี่ย เชื่อว่า มันเป็นรอยแค่แมวข่วน นี่เรื่องจริงนะ
แล้วกับตัวพี่กิตเองล่ะหรือคนใกล้ตัวพี่กิตก็ได้เคยมาขอแล้วเราเห็นกับตาเลยเรื่องอะไร
เราก็ประสบการณ์ชีวิตก็คือทำงานเราเป็นช่างผมผมเนี่ยเป็นช่างช่างเทคนิคต้องปีนป่ายขึ้นที่สูงต้องทำงานกับไฟฟ้าทำงานกับน้ำมันทำงานกับอะไรมันจะเปื้อนมอมแมมแล้ววันนั้นที่เกิดเหตุก็คือยกเครื่องใช้ใช้รอกไฟฟ้ายกเครื่องเพื่อจะปรับแต่ง สภาพเกลียวแล้วคราวนี้เราชักรอกขึ้นไปแล้วมันแล้วมันไม่แน่นก็เลยเอาแป๊บ ประมาณนิ้วครึ่ง ขันเสร็จแล้วคราวนี้ขันชะเนาะแล้วคราวนี้มันหลวม มันสะบัดกระเด็นลงมาเลยจังหวะที่ยกฟาดลงนี่เลย วิ่งมาดูกันเขาเข้าใจว่าผมเรียบร้อยหัวจะกระโหลกต้องแตกต้องยุบ ต้องตายแน่ๆ ไปไปโรงพยาบาลหมอล้าง แผลเสร็จอะ แค่นี้นิดเดียวไม่มีแทบไม่ต้องเย็บก็ได้